พระเจ้าสถิตกับท่านและสถิตกับท่านด้วย พี่น้องครับเฝ้าเดี่ยวกับผมในเช้าวันนี้นะครับ เรามาเฝ้าเดี่ยวด้วยกันนะครับ ในฮีบรูครับ ฮีบรูบทที่สิบนะครับ ข้อที่ สิบเก้า ถึงข้อที่ ยี่สิบห้า นะพี่น้องครับ พี่น้องที่มีพระคัมภีร์ครับ เราเปิดแล้วเราอ่านพระคำของพระเจ้าไปด้วยกันนะครับ ในฮีบรูครับบทที่สิบ ข้อที่ สิบเก้า ถึงข้อที่ ยี่สิบห้า ครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องทั้งหลายเมื่อเรามีใจกล้าที่จะเข้าไปในสถานศักดิ์สิทธิ์โดยพระโลหิตของพระเยซูตามทางใหม่และเป็นทางที่มีชีวิต ซึ่งพระองค์ทรงเปิดให้เราเข้าไปทางม่านนั้น คือทางพระกายของพระองค์ และเมื่อเรามีปุโรหิตใหญ่เหนือหมู่คนของพระเจ้าแล้ว ก็ให้เราเข้าไปใกล้ด้วยใจจริง ด้วยความไว้ใจเต็มที่ มีใจที่จะได้รับการประพรมให้พ้นจากมโนธรรมที่ไม่ดี และมีกายที่ล้างชำระด้วยน้ำสะอาด ขอให้เรายังคงยึดมั่นในความหวังที่ประกาศรับไว้นั้นโดยไม่หวั่นไหว เพราะว่าพระองค์ผู้ทรงประทานพระสัญญานั้นทรงซื่อสัตย์ และขอให้เราพิจารณาดูเพื่อจะปลุกใจกันและกันให้มีความรักและทำความดี ข้อที่ ยี่สิบห้า นะครับ อย่าขาดการประชุมเหมือนอย่างบางคนทำเป็นนิสัย แต่จงหนุนใจกันให้มากยิ่งขึ้น เพราะพวกท่านก็รู้อยู่ว่าวันนั้นใกล้เข้ามาแล้ว พี่น้องครับพระคัมภีร์ในเช้าวันนี้นะครับ ที่เรามาเฝ้าเดี่ยวด้วยกันพระคำของพระเจ้ามาถึงพี่น้องนะครับ อยู่ในฮีบรูครับบทที่สิบ พี่น้องฮีบรูบทฮีบรูนะครับ เป็นเหมือนกับคำเทศนานะพี่น้อง เป็นคำเทศนา แล้วก็ในฮีบรูนะครับ ได้บรรยายพูดถึงเกี่ยวกับ คนนะครับ ผู้เชื่อในเวลานั้นครับ ที่อาจจะถดถอยจากความเชื่อไปครับ ถดถอยจากความเชื่อไป เพราะว่าเนื่องจากได้รับการข่มเหงนะครับ เนื่องจากได้รับการกดดันจากสังคมรอบข้างหลายผู้เชื่อหลายคนในที่นั้นนะครับ ก็อาจจะในเวลานั้นนะครับ ก็อาจจะ ถดถอยครับในความเชื่อและกลับไปสู่ความเชื่อเดิมพี่น้องครับนะกลับไปสู่ความเชื่อเดิม เพราะว่าความเชื่อใหม่ที่รับมาทางพระเยซูคริสต์เจ้านั้น เขารู้สึกว่าถูกแรงกดดันอย่างมาก ถูกการต่อต้านและก็ถูกการข่มเหงด้วยนะครับทางความเชื่อพี่น้องครับ ดังนั้นคำเทศนานี้นะครับ ในพระธรรมฮีบรูนั้น ผู้เทศนาที่เขียนคำเทศนานี้นะครับ เป็นพระคำพระเจ้า จึงหนุนใจผู้เชื่อในเวลานั้นนะครับหนุนใจว่าทางใหม่ที่เขากำลังรับมาคือทางพระเยซูคริสต์เจ้านั้น อยู่เหนือกว่าทางเก่าที่เขาดำเนินมานะพี่น้องครับ พูดถึงพระเยซูคริสต์ทรงอยู่เหนือโทรา พระเยซูคริสต์ทรงอยู่เหนือระบบสัตวบูชาทั้งสิ้น พระเยซูพระเยซูคริสต์นะครับทรงอยู่เหนือแม้กระทั่งโมเสสพี่น้องนะครับ มีการเปรียบเทียบพระเยซูคริสต์เจ้ากับทางเดิมของผู้เชื่อที่เป็นชาวยิวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบสัตวบูชา โทรา แล้วก็โมเสสที่เป็นผู้เผยพระวจนะหลักของเขานะครับพี่น้องครับ แล้วก็ในฮีบรูนะครับบทที่หนึ่งถึงบทที่เก้านะครับ ก็จะพูดถึงเกี่ยวกับหลักข้อเชื่อครับ แต่ความสวยงามอยู่ตรงนี้ครับในฮีบรูบทที่สิบครับ เริ่มตั้งแต่ข้อที่สิบเก้าที่ผมแบ่งปันพี่น้องในเช้าวันนี้นะครับ จะพูดถึงการประยุกต์ใช้ด้วยพี่น้องครับ พี่น้อง สิ่งที่พระคัมภีร์สอนเราในเช้านี้ครับก็คือมีหลักข้อเชื่อนะครับมีคำสอนหลังจากนั้นนะครับก็จะเป็นเรื่องการประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันของเราพี่น้องครับในข้อที่สิบเก้าถึงข้อยี่สิบห้านะครับ พระคัมภีร์ได้พูดถึงการประยุกต์ใช้ครับหลักข้อเชื่อตั้งแต่ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่เก้านะครับตั้งแต่บทที่หนึ่งถึงบทที่เก้านะครับพี่น้องครับแล้วก็หนึ่งในการประยุกต์ใช้นะครับ พระเจ้าพระคัมภีร์ได้พูดถึงว่าเราสามารถเข้ามาพบกับพระเจ้าได้ครับผ่านทางพระเยซูคริสต์เจ้านะม่านที่เคยกั้นไว้ระหว่างวิสุทธิสถานนะครับที่เข้าไปได้เพียงปีละครั้งแล้วก็เข้าไปโดยปุโรหิตนะครับที่ทำหน้าที่ปีละครั้งนะครับเกี่ยวกับในเทศกาลยมคิโปนะครับการลบล้างมลทินบาปบัดนี้ผ้าม่านนั้นได้ถูกฉีกขาดออกแล้วนะครับจากบนลงล่างพี่น้องครับโดยพระโลหิตของพระเยซูคริสต์เจ้าครับเราจึงสามารถเข้าไปพบกับพระเจ้าได้พี่น้องนะดังนั้นผู้เชื่อในนี้นะจึงบอกว่าเรามีปุโรหิตใหญ่คือพระเยซูคริสต์เจ้าครับที่อยู่เหนือปุโรหิตเดิมพี่น้องครับและทำให้รับผ่านทางพระโลหิตของพระเยซูคริสต์เจ้านะครับที่ประพรมนะในข้อที่ยี่สิบสองนะครับประพรมไม่พ้นจากมโนธรรมที่ไม่ดีและกายที่ล้างชำระด้วยน้ำบริสุทธิ์เราจึงมียังคงยึดมั่นในความหวังนะ พระคัมภีร์ตอนนี้ยังหนุนใจนะครับว่าให้เรายังคงยึดมั่นในทางของพระเยซูคริสต์เจ้าเพื่อที่เราจะเข้ามาพบกับพระเจ้าได้พี่น้องแต่ผมที่ที่ผมอยากจะไฮไลท์ในเช้าวันนี้นะครับอยู่ในข้อที่ยี่สิบสี่ครับและข้อที่ยี่สิบห้าพี่น้องพระคัมภีร์พูดถึงนะครับว่าเมื่อเรามีความเชื่อเช่นนี้แล้วนะครับในข้อยี่สิบสี่ครับพระคัมภีร์บอกว่า เมื่อเราพิจารณาดูแล้วถึงเรื่องหลักข้อเชื่อทั้งหมดนะครับพระคัมภีร์บอกว่าจงปลุกใจกันและกันให้มีความรักและทำความดี พี่น้องครับคำว่าปลุกใจในที่นี้นะครับในภาษาเดิมเนี่ยให้ภาพจริงๆให้ภาพในแง่ลบนะครับให้ภาพเหมือนกับว่าการเรียกว่าการปลุกเร้าให้มีความโกรธพี่น้องเหมือนกับเหมือนกับเหมือนกับว่าเย้าแหย่ใช้คำพูดอย่างรุนแรงนะครับเพื่อที่จะกระตุ้นให้อีกฝ่ายหนึ่งมีความโกรธหรือมีความโมโหขึ้นมาครับแต่ว่าผู้เขียนในตอนนี้นะครับพระคัมภีร์ใช้คำที่เป็นแง่ลบนะครับคำว่าปลุกใจในที่นี้ครับในความหมายถึงสิ่งที่เป็นทางบวกครับคือให้ใช้คำพูดเหมือนกับให้น้ำหนักที่รุนแรงมากครับว่าเราที่เป็นผู้เชื่อที่อยู่ด้วยร่วมกันในที่นี้นะครับแม้เผชิญความทุกข์ยากลำบากแต่ให้เราปลุกใจกันและกันให้น้ำหนักถึงความเรียกว่าความรุนแรงของคำพูดครับคือว่าให้น้ำหนักว่าเราต้องปลุกใจกันนะให้กันและกันให้มีความรักและให้ทำความดีพี่น้องครับพี่น้องผมอยากจะไฮไลท์ประเด็นตรงนี้นะครับก็คือว่า ผู้เชื่อนะครับเมื่อพระเจ้าเรียกเรามาแล้วนะพี่น้องนะพระเจ้าไม่ได้เรียกเรามาตามลำพังพี่น้องพระเจ้าเรียกเรามาเป็นชุมชนครับเรียกเรามาให้มาอยู่ร่วมกันมานมัสการพระเจ้าร่วมกันในวันอาทิตย์นะครับแล้วก็มาสามีธรรมในกลุ่มสามีธรรมกลุ่มย่อยนะครับกลุ่ม cell group กลุ่ม care กลุ่มเซลล์กลุ่ม care ของเรานะครับในระหว่างสัปดาห์หรือในวันอาทิตย์นะพี่น้องนะ เพื่อที่เราจะสามารถที่จะปลุกใจกันและกันครับในความรักและทำความดีพี่น้องครับ ไม่ว่าจะเป็นความเชื่อนะครับพี่น้อง หรือไม่ว่าจะเป็นความหวังนะพี่น้องครับ ความจริงทั้งความเชื่อและความหวังนะครับ บางทีเราอยู่คนเดียวได้นะพี่น้องนะ เราอยู่คนเดียวเราก็มีความเชื่อได้นะ บางครั้งนะครับ ส่วนใหญ่ หรือว่าเราอยู่คนเดียวแม้เราอยู่คนเดียวนะครับ พี่น้องเผชิญเหตุการณ์ตามลำพัง เราก็ยังมีความหวังได้พี่น้องถูกไหมครับ แต่ความรักและการทำความดีนะพี่น้องนะ เราอยู่คนเดียวไม่ได้พี่น้องนะ พระคัมภีร์ตอนนี้พูดอย่างชัดเจนนะครับ ว่าจงปลุกใจกันและกันให้มีความรักและทำความดีพี่น้อง เพราะความรัก ความรักหมายความว่าต้องมีมากกว่าหนึ่งคนพี่น้อง นะ และการทำความดีหรือการทำสิ่งดี หมายความว่าเราคงไม่ได้ทำสิ่งดีเพื่อตัวตัวเราเองถูกไหมครับ ความหมายที่นี้ที่พระคัมภีร์พูดถึงในข้อยี่สิบสี่นะครับคือว่าทำความดีกับผู้อื่นพี่น้อง ดังนั้นพระคัมภีร์ตอนนี้จึงบอกว่าเราไม่ได้อยู่คนเดียวตามลำพังพี่น้องครับนะผู้เชื่อไม่ได้อยู่คนเดียวตามลำพังนะครับ เราอยู่ร่วมกันและเราให้เราปลุกใจกันปลุกเร้ากันนะครับ ให้รักกันพี่น้องและให้ทำความดี อาเมนนะพี่น้องครับ แล้วพระคัมภีร์พูดต่อในข้อยี่สิบห้านะครับ ถึงการอยู่ร่วมกันเป็นชุมชนครับ บอกว่าอย่าขาดการประชุมเห็นไหมครับ ภาพของความเป็นชุมชนนะครับ อย่าขาดการประชุมเหมือนอย่างบางคนที่ทำเป็นนิสัยนะทำเป็นนิสัยหมายความว่าขาดการประชุมนะไม่มาเข้าร่วมนมัสการพระเจ้าร่วมกัน อาจจะเป็นเพราะว่าเกรงกลัวการถูกข่มเหงในเวลานั้นนะครับ ในบริบทในเวลานั้นนะครับ หรือว่าพยายามที่จะค่อยๆถอยห่างออกจากความเชื่อใหม่ ถอยห่างจากความเชื่อในพระเยซูคริสต์เจ้า และกลับไปสู่ความเชื่อเดิมนั่นเองพี่น้องครับ พระคัมภีร์จึงเตือนสติเรานะครับ ในข้อที่ยี่สิบห้าครับ ถึงผู้เชื่อว่าอย่าขาดการประชุมนะพูดถึงพี่น้องที่อยู่ร่วมกันนะครับ เหมือนอย่างบางคนที่ทำเป็นนิสัย แต่พระคัมภีร์พูดต่อนะครับ แต่จงหนุนใจกันและกันให้มากยิ่งขึ้น นะหนุนใจกันและกันให้มากขึ้น เพราะพวกท่านรู้อยู่ว่าแล้วว่าวันนั้นใกล้มาแล้ว วันที่พระเยซูจะเสด็จกลับมานะพี่น้องนะ ผู้เชื่อเรารอคอยการเสด็จกลับมาของพระเยซูคริสต์เจ้านะครับ ด้วยใจจดจ่ออย่างที่ผมบอกนะครับ เราอยู่ในช่วงเทศกาลเตรียมรับเสด็จด้วยพี่น้องอาเมนนะครับ หนุนใจกันและกันพี่น้องครับ เราจะหนุนใจกันและกันได้นะพี่น้องนะ มันไม่ได้แค่เรารู้จักกันผิวเผินนะเราถึงจะหนุนใจกันและกัน พี่น้องเข้าใจความหมายนะครับ ถ้าเรารู้จักกันแค่ผิวเผิน มาโบสถ์วันอาทิตย์ แล้วก็เจอหน้ากัน แล้วก็แล้วก็ไม่ได้เคยคุยกันมากมายนะครับ หนุนใจกันและกันบางทีมันมันใช้คำนี้ไม่ได้นะพี่น้องนะ เพราะว่า คำว่าหนุนใจนะครับ หรือปลุกใจเนี่ยในข้อยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าเนี่ยใช้ในความหมายที่ว่าคนสองคนนั้นต้องรู้จักกันเป็นอย่างดีพี่น้อง เราถึงจะรู้ว่าเราจะปลุกใจเขายังไง เราถึงเราจะรู้ว่าเราจะหนุนใจเขาได้ยังไง ความสัมพันธ์เพียงผิวเผินนะครับ ไม่สามารถที่จะเราจะหนุนใจใครได้พี่น้องนะ หรือปลุกใจใครได้พี่น้องเข้าใจความหมายนะครับ ความหมายคือว่าเมื่อเราพระคัมภีร์ตอนนี้กำลังสอนเรานะครับว่าในชุมชนที่เราอยู่ร่วมกันนะครับ แน่นอนวันอาทิตย์อาจจะวันที่คนเยอะนะครับ อาจจะไม่สามารถที่จะรู้จักกันได้ทั่วถึง หรือพูดคุยกันได้อย่างลงลึกนะพี่น้องในความสัมพันธ์ แต่เราจะมีในกลุ่มเซลล์นะครับ ในกลุ่มแคร์ที่เราจะสามารถสนิทสนมกันมากขึ้น รู้จักกันมากขึ้นนะครับ เพื่อที่เราจะสามารถที่จะหนุนใจ พี่น้องเราได้นะครับเพื่อเราจะสามารถปลุกใจกันและกันได้ครับในทำให้ยังคงเดินไปกับพระเจ้าพี่น้องดังนั้นคำว่าการหนุนใจนะครับจึงมีมิติหลายอย่างผมอยากจะ เพิ่มเติมในรายละเอียดตรงนี้นะครับหนุนใจหมายความว่าหนึ่งคือเราไม่ได้รู้จักพี่น้องแค่เพียงผิวเผินพี่น้องนะเรารู้จักเขาจริงๆเรารู้ว่าเขากำลังเผชิญเหตุการณ์อะไรอยู่เรากำลังรู้ว่าเขากำลังเผชิญแรงกดดันอะไรอยู่ดังนั้นเราจึงจะสามารถที่จะหนุนใจเขาได้อย่างถูกต้องอาเมนนะครับหรือปลุกใจเขาได้ในการเดินไปกับพระเจ้าครับเมื่อเขารู้ว่าเรารู้จักเขาดีพี่น้องประการที่สองนะพี่น้องนะคำว่าการหนุนใจนะครับมันเปิดเผยอีกมิติหนึ่งก็คือความหมายที่ว่า เราไม่ได้มองแค่ตัวเราเพียงลำพัง เราไม่ได้มองหรือจดจ่ออยู่เพียงตัวเราแต่เมื่อเราหนุนใจผู้อื่นนะครับเมื่อเราปลุกใจผู้อื่นความหมายก็คือว่าเราไม่ได้เพียงสนใจตัวเองเท่านั้นพี่น้องแต่เราสนใจผู้อื่นด้วยเราสนใจพี่น้องที่อยู่รอบตัวเรานะครับเราสังเกตพี่น้องที่อยู่รอบตัวเราในสิ่งที่เขาเผชิญนะเราสังเกตเขาครับวันนี้หน้าตาเขาเป็นยังไงนะเราสังเกตเขาครับเขามาโบสถ์ตรงเวลาหรือเปล่าหรือหลังๆเริ่มมาช้าลงมาสายเราสังเกตเขาครับว่าเขายังเข้ากลุ่มเซลล์กลุ่มแคร์สม่ำเสมอสัตย์ซื่อไหมเราสังเกตเขาครับว่าวันนี้หน้าตาเขาเป็นยังไงเขาหิวข้าวไหมเวลาเขามาหาเรายกตัวอย่างนะครับหมายความว่าเราไม่ได้สนใจแค่ตัวเราเท่านั้นพี่น้องนะพระคัมภีร์กำลังสอนเราครับเมื่อเราหนุนใจผู้อื่นความหมายคือเรา สนใจคนอื่นด้วยนะรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตัวเองด้วยพี่น้องนะอาเมนนะครับพี่น้องครับนะสองประการนะพี่น้องนะหนุนใจเรานะครับเราไม่ได้รู้จักพี่น้องเราแค่ผิวเผินตามลำพังแค่ทักทายกันแล้วก็จบแต่เรารู้จักชีวิตเขาแล้วเราจะรู้จักเขาได้ยังไงครับถ้าเราไม่เข้ากลุ่มเซลล์ไม่เข้ากลุ่มแคร์พี่น้องนะเราจะไม่มีทางที่จะรู้จักเขาได้อย่างลึกซึ้งได้ครับพี่น้องนะแล้วก็ประการที่สองนะครับการสามัคคีธรรมนั้นเราไม่ได้แค่ มองที่ตัวเราเป็นศูนย์กลางหรือสนใจแต่ความต้องการของเราจนละเลย พี่น้องที่อยู่รอบตัวเราครับนะเราสังเกตเราใส่ใจเราห่วงใยพี่น้องที่อยู่รอบตัวเราครับทำให้เราจึงสามารถหนุนใจเขาได้พี่น้องอาเมนนะครับพี่น้องครับและพระคัมภีร์ก็สอนเรานะครับว่าให้เราหนุนปลุกใจกันครับรักกันและกันทำความดีนะครับต่อกันและกันครับและหนุนใจกันอาเมนนะครับในการเดินไปกับพระเจ้าขอบคุณพระเจ้านะครับให้เราร่วมใจกันอธิษฐานครับ พระบิดาเจ้าลูกขอบคุณพระองค์ขอบคุณพระเจ้าสำหรับคำกำชับ คำเตือนจากพระธรรมฮีบรูที่มาเตือนใจเราในการอยู่ร่วมกันเป็นชุมชน ชุมชนที่รักกันและกันชุมชนที่ห่วงใยกันและกันชุมชนที่รู้จักกันและกันอย่างลึกซึ้งพระบิดาเจ้าขอพระเจ้าสอนเราที่เรานั้นจะมีหัวใจที่ไม่ได้มองเพียงแต่ตัวเราเองเท่านั้นแต่เรามีหัวใจที่มองถึงความต้องการของพี่น้องที่อยู่รอบตัวเราสังเกตพี่น้องที่อยู่รอบตัวเราห่วงใย พี่น้องที่อยู่รอบตัวเรา เพื่อที่เราจะสามารถหนุนใจกันและกัน ปลุกใจกันและกันนั้นในความรักและในความดีด้วยพี่น้อง พระบิดาเจ้าลูกขอบคุณพระองค์ ลูกอธิษฐานกราบทูลในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พี่น้องครับคริสตจักรตอนนี้เริ่มเปิดแล้วนะครับ ให้พี่น้องมานมัสการพระเจ้าร่วมกัน ผมหวังใจอย่างนี้นะครับ ว่าเราจะไม่ขาดการประชุมนะพี่น้องนะ เราจะเมื่อมีโอกาสนะครับ เราจะมานมัสการพระเจ้าร่วมกันครับ และการที่เรามาร่วมกันนะครับ ความจริงแล้วไม่ได้เพื่อตัวเราด้วยนะพี่น้องนะ คือการที่เรามานมัสการพระเจ้า การปรากฏตัวของเรานะครับ จะเป็นที่หนุนใจพี่น้องคนอื่นด้วยนะครับ ที่เขามานะ พระคัมภีร์บอกนะครับ ให้เราปลุกใจกันและกัน และหนุนใจและกันและกันนะครับ ในความรักในการทำความดีพี่น้องนะ และในการติดตามพระเจ้าครับ เพื่อที่กันและกันนะครับ เราจะมีส่วนในการปลุกใจกัน เราจะมีส่วนในการหนุนใจกันนะครับ ในการเดินไปกับพระเจ้า แม้ว่าโควิด สิบเก้า จะทำให้เรานั้นต้องแยกห่างออกจากกันช่วงระยะเวลาหนึ่งนะพี่น้องนะ แต่เมื่อคริสตจักรเปิดแล้วนะครับ เรากลับมารวมตัวกันพี่น้องนะ ด้วยการหนุนใจกันแล้วครับ แล้วเราไม่ขาดการประชุมนะครับ พี่น้อง เพื่อที่เราจะมาสามัคคีธรรมร่วมกัน และหนุนใจกันและกันในการเดินไปกับพระเจ้าครับพี่น้องครับ ขอบพระคุณพระเจ้านะพี่น้องครับ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องนะครับ พระเจ้าอวยพรนะครับ